แดนวันนี้เราจะมาเปิดเจ้ากล่องเจ้านี่กันครับ เป็นเจ้า Monkey ขายไอศครีมนะครับ เป็นเจ้าลิงจ๋อนะครับ ขายไอติมนั่นเอง โอ้ดูสิครับ เฮ้ย นี่ ไปหมุนหมุนด้วยเนี่ยดูหน้าลิงครับ ลิงเป็นตัวผู้นะครับ M man ผู้ชายนะครับ แต่มันจะช้าๆหน่อยนะ เห็นไหมไปปั่นไปปั่นไปปั่นไปโอ้น่ารักจังเลยเดี๋ยวชนถอยนะครับ แต่มันจะค่อยๆนะครับ เพราะว่าฐานมันน่าจะอ่อนแน่ๆเลยนะครับ ไปเลย ไปเลย อ่ะไปลิงจอพอ นี่ elephant นี่ green elephant กับ red pink red โอ้ elephant วิ่งไวมากดูสิ ว้าวิ่งอย่างไวเลยครับ elephant red ต่อไปนี่ก็ buffalo ว้าว มาแล้วครับ buffalo zebra นี่ก็ crocodile โอ้มีกลไกด้วย นี่ big elephant มาแล้ว นี่นี่ก็ cow นะแข่งกันขากลับ elephant and buffalo โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย